รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับ รับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์ อยู่บ้านทำอาหารอร่อยๆมีความสุขที่สุดแล้วครับขอต้อนรับเข้าสู่พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
Agedashi Tofu เนี่ยก็คือเป็นเต้าหู้อ่อนครับเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ตามร้านไปนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้เนี่ยครับก็จะเป็นน้ำร้อนๆนะครับซึ่งเป็นน้ำซอสรสชาติเข้มข้นทีเดียวครับที่อยู่ในชามเต้าหู้ครับวันนี้เราจะมาทำ Agedashi Tofu กันครับเวลาที่เราซื้อเต้าหู้นะครับมันจะมาเป็นกล่องนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเต้าหู้ญี่ปุ่นจะมี2สไตล์ด้วยกันก็คือโมเมนกับคินุนะครับผมแนะนำครับถ้าอยากอร่อยนะครับอยากให้มันนุ่มๆกัดลงไปแล้วแบบว่า มันเนียนมากนะครับเราเลือกใช้เป็นเต้าหู้คินุครับเวลาที่เราซื้อมานะครับเอาออกจากกล่องครับแล้วถ้าเกิดเรามีเวลามาวางบนตะแกรงแบบผลเนี่ยครับน้ำจะไหลออกมาเยอะมากทีเดียวนะครับซับครับผมซับไปเลยนะครับหลายๆรอบให้แห้งที่สุดครับหลังจากนั้นนะครับตัวเต้าหู้เนี่ยง่ายๆเลยครับเราจะไปเคล้ากับแป้งบางๆครับแป้งที่เราใช้เนี่ยสามารถเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้แป้งมันฮ่องกงก็ได้นะครับซึ่งส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นจะนิยมใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงครับหลังจากเคล้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทอดเตรียมไว้เลยครับ น้ำมันนะครับอยู่ที่ประมาณ180ครับ เต้าหู้ของเรานะครับทอดเสร็จนะครับเตรียมไว้ก่อนได้เลยแต่ความอร่อยของ Agedashi Tofu เนี่ยครับนอกจากเนื้อเต้าหู้ที่นุ่มเนียนแล้วนะครับตัวซอสต้องเด็ดครับวันนี้นะครับส่วนผสมของเราง่ายๆไม่กี่อย่างครับแต่จะต้องเป็นเครื่องปรุงที่มาจากญี่ปุ่นและก็เป็นเครื่องปรุงยอดนิยมนั่นก็คือคิโคแมนครับในการทำตัวน้ำซอสนะครับรสชาติของเขาก็จะออกเค็มๆหวานๆนะครับส่วนประกอบหลักๆก็จะมี น้ำสต๊อกดาชินะครับซึ่งทั่วไปเนี่ยเราอาจจะไม่มีพกติดที่บ้านนะครับง่ายมากครับเราสามารถใช้น้ำสะอาดแล้วก็ผสมด้วยชิโรดาชิพูดง่ายๆชิโรดาชิก็คือน้ำสต๊อกปลาน้ำสต๊อกที่ใช้ในอาหารญี่ปุ่นแบบเข้มข้นนั่นเองนะครับสัดส่วนที่พลใช้ก็คือน้ำลงไปแล้ว220มิลลิลิตรนะครับเราก็จะใช้ชิโรดาชิทั้งหมด3ช้อนโต๊ะครับที่เหลือนะครับซอสถั่วเหลืองสไตล์ญี่ปุ่นนั่นก็คือโชยุนั่นเองครับ2ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความหวานนะครับแล้วก็ทำให้ซอสของเราเนี่ยมีสีที่สวยด้วยนะครับมิรินเป็นสาเกหวานนั่นเองครับ2ช้อนโต๊ะเติมน้ำตาลเพิ่มได้ครับแล้วก็นำไปตั้งไฟครับเวลาที่เสิร์ฟอากาดาชิโทฟูเนี่ยครับน้ำซุปจะต้องร้อนครับมักจะนิยมเสิร์ฟกับหัวไชเท้าขูดนะครับแล้วก็ขิงขูดนะครับและนอกจากนั้นก็จะมีต้นหอมที่โรยอยู่บนด้านหน้านะครับระหว่างที่คอยน้ำซุปเดี๋ยวพลจะขูดหัวไชเท้ากับขิงไว้เลยครับ น้ำซุปของเราเดือดแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูญี่ปุ่นง่ายๆนะครับเอาใจคนที่ชอบเต้าหู้ลองทำกันดูนะครับ
พักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับ 1 เมนูฟิวชั่นครับ เป็นพาสต้าผัดกิมจิ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเป็นยำผักกูดครับ ซึ่งตัวน้ำยำเนี่ยเอาไปประยุกต์ทำได้อีกหลากหลายเมนูเลยครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหาร หนังสือแคนดี้แมน กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ พาสต้าแอคเนซี่
ช่วงฝนตกแบบนี้นะครับก็เป็นหน้าผักกูดพอดีครับก็เลยอยากเอามาทำเป็นเมนูยำๆกันนะครับหนึ่งในน้ำยำที่เรามักจะพบในอาหารไทยโบราณนะครับก็คือน้ำยำแบบกะทินั่นเองครับถ้าได้กะทิรสชาติดีๆนะครับอร่อยๆเนี่ยทำอะไรก็ออกมาเลิศครับผักกูดเนี่ยครับเวลาที่เราไปซื้อมาก็จะมาเป็นแบบก้านยาวๆนะครับเราจะใช้ช่วงประมาณคืบจากด้านบนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะค่อนข้างเหนียวก็หั่นทิ้งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาหั่นเป็นท่อนๆนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดพอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ลงไปลวกได้เลยนะครับเราใช้ระยะเวลาในการลวกนะครับประมาณ30วินาทีเท่านั้นเองนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นเลยนะครับลวกผักกูดเสร็จแล้วนำไปน็อกในน้ำเย็นทันทีนะครับจะช่วยทำให้ผักกูดนะครับคงความกรอบแล้วก็สีสันสวยงามครับผักกูดของเราตอนนี้ก็เย็นดีแล้วนะครับผมจะตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะครับ หม้อใบเดิมนะครับน้ำยังเดือดอยู่นะผมก็จะเอากุ้งของเรานะครับลงไปลวกด้วยเลยนะครับ โอเคครับ แค่พอสุกนะครับแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้เลยครับ พอกุ้งเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามารวนหมูนะครับ หมูสุกดีแล้วนะครับผมก็จะตักออกมาพักเอาไว้นะครับโปรตีนของเรานะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำยำกันนะครับเป็นน้ำยำกะทิก็ต้องใช้กะทิของชาวเกาะครับอันนี้จะเป็นแบบผ่านการพาสเจอไรส์มานะครับทำให้เก็บรักษาได้นานกว่ากะทิสดครับโดยที่คงรสชาติความหอมความมันของกะทิเอาไว้เต็มๆคิดจะทำพวกอาหารคาวอาหารหวานที่ใช้กะทินะครับต้องชาวเกาะนี่ครับแล้วก็เอากะทิไปอุ่นร้อนนะครับ กะทิเริ่มแบบเดือดเล็กน้อยนะครับผมก็ปิดไฟยกออกจากเตาเลยนะครับแล้วก็เทใส่ชามผสมเลยนะครับ ก็จะมาเป็นส่วนของน้ำยำครับผมจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำปลาครับ ก็น้ำพริกเผานะครับเดี๋ยวผมจะคนให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับแล้วก็น้ำพริกเผาเนี่ยมันกระจายอยู่ทั่วน้ำยำนะครับไม่เป็นก้อน เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาบีบมะนาวครับ ใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกซอยลงไปนะครับตรงนี้ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะได้นะครับตามด้วยหอมแดงซอยครับถึงขั้นตอนนี้นะครับผักกูดที่เราสะเด็ดน้ำไว้ก็ใช้ได้แล้วนะครับนี้ถ้าสะเด็ดน้ำไม่ดีเนี่ยเวลาเอาลงไปยำเนี่ยบางทีมันจะทำให้น้ำยำเราจืดลงนะครับก็สะเด็ดให้หมาดๆก่อนเอาถั่วลิสงคั่วนะครับ ใส่ลงไปด้วยแล้วก็กุ้งแล้วก็หมูนะครับที่เราทำสุกเอาไว้นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสูตรน้ำยำอันนี้ครับจะเป็นแบบกลางๆนะครับสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับปรับเพิ่มนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ออกมาเป็นพวกเมนูยำถั่วพูยำใบบัวบกยำหัวปลีครับ เมนูพาสต้าวันนี้นะครับก็ตัววัตถุดิบต่างๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าออกแบบมาสำหรับให้คนที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ในคอนโดครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแถมออกแบบมาให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้ทำทีเดียวนะครับไม่ต้องเหลือทิ้งเหลือขว้างครับเรามาเริ่มกันด้วยตัว เส้นพาสต้าของเรานะครับ item หลักของวันนี้เลยครับใช้เป็นเส้นชิฟฟารี่ริกาตี้ของแอคเนซี่ครับเส้นพาสต้าของแอคเนซี่นะครับทำจากแป้งสาลีดูรัมชั้นดีจากอิตาลีครับทำให้มีความหอมนะครับเหนียวนุ่มหนึบได้รสชาติอิตาเลียนแท้ๆเอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อยครับพาสต้านะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของอิตาลีเลยนะครับเป็น item ที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้ครับวันนี้นะครับก็เป็นขนาดใหม่ครับ250 กรัมครับเหมาะกับการทำอาหาร 1 มื้อพอดีพอดีครับไม่ต้องเหลือเก็บนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ด้วยนะครับชื่อเส้นนะครับชิฟฟารี่ริกาตี้นะครับคำว่าริกาตี้ก็คือเส้นจะมีรอยหยักรอบๆเส้นครับทำให้ตัวซอสแล้วก็เครื่องปรุงนะครับสามารถมาเกาะติดอยู่ที่เส้นได้มากยิ่งขึ้นทำให้รสชาติเข้าเนื้อครับได้โปรตีนสูงแล้วก็ไขมันต่ำอีกด้วยสำหรับตัวเส้นพาสต้า ชิฟฟรีริกาตี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะรู้จักในนามของมักกะโรนีครับถ้าเวลาไปหาซื้อนะครับก็จำไม่ง่ายครับเบอร์ 50 บนซองก็จะมีบอกไว้นะครับว่าต้มแบบ al dente 7 นาทีถ้าต้มแบบธรรมดา 9 นาทีสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะต้ม 7 นาทีนะครับเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสแบบ al dente พอดีพอดีน้ำเดือดดีแล้วนะครับเราก็ใส่เกลือลงไปนะครับเพื่อเป็นการปรุงรสให้กับเส้นด้วยนะครับก็เทลงไปหมดทั้งซองเลยนะครับ ในระหว่างที่ต้มเส้นนะครับเรามีเวลา 7 นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มผัดตัวเครื่องกันเลยนะครับตั้งกระทะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป นี่น้ำมันเริ่มร้อนนะครับผมจะเอาโบโลน่านะครับที่หั่นเต๋าเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยหอมใหญ่นะครับเราผัดจนหอมใหญ่ของเรานะครับเริ่มใสๆเล็กน้อยนะครับแล้วก็เอากิมจินะครับใส่ลงไปได้เลยอันนี้ผมไปหั่นเป็นแบบหยาบๆนะครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันดีนะครับงวดดีแล้วผมก็จะใส่ครีมลงไปนะครับใครที่ไม่สะดวกใช้ครีมหรือว่าหาซื้อไม่ได้นะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นนมจืดแล้วก็เนยจืดนิดหน่อยได้ครับ เส้นครบ 7 นาทีนะครับตัวกิมจิกับครีมของเราก็งวดได้ที่นะครับเราก็ตักเส้นลงมาใส่เลยนะครับผัดให้เข้ากันดีนะครับให้ตัวครีมกิมจิของเราเนี่ยครับเคลือบตัวเส้นทั้งหมดครับ พอตัวซอสของเรานะครับเคลือบเส้นดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยนะครับก็ใส่ต้นหอมนะครับหั่นเป็นท่อนๆคลุกอีกครั้งนะครับให้เข้ากัน สำหรับเมนูนี้นะครับเพียงแค่เราเปลี่ยนจากโบโลน่าเป็นเต้าหู้ก็จะได้เป็นเวอร์ชั่นมังสวิรัติอีกหนึ่งเมนูครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
หนังสือแคนดี้แมน หนังสืออิตาดากิมัส ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค
ขอใจคนที่ชอบทานไก่ทอดกับมันบดนะครับสูตรนี้ผมจะใช้สันในไก่นะครับหลายๆคนคิดว่าสันในไก่เนี่ยมันจะต้องเนื้อกระด้างแน่นอนเราจะนำไปหมักกับนมสดก่อนนะครับพร้อมด้วยเครื่องเทศหลายๆชนิดนะครับโอ้โหรับรองทอดออกมาไม่แห้งแน่นอนครับส่วนมันบดสูตรนี้นะครับก็ยังเอาใจคนชอบทานชีสเพราะมากับชีสถึง3ชนิดด้วยครับในส่วนของสันในไก่นะครับเราใช้ทั้งหมด8ชิ้นด้วยกันนะครับนี่ฮะเพิ่มรสชาตินะครับให้กับสันในไก่ของเราง่ายๆพลใช้ McCormick Grill Mate Montreal Chicken Seasoning ตัวนี้ครับครบรสเลยครับเราไม่ต้องใส่อะไรอย่างอื่นอีกเลยแม้แต่เกลือพริกไทยนะครับปกติแล้วนะครับหลายๆคนก็จะหมักกับไก่แล้วก็นำไปย่างเราสามารถหมักกับไก่นำไปชุบแป้งทอดได้เช่นเดียวกันครับก็ ปริมาณของไก่เรานะครับใส่อันนี้สักประมาณ2ช้อนชาก็เหลือเฟือแล้วครับตามด้วยนมสดเล็กน้อยนมสดเนี่ยครับเป็นตัวที่จะช่วยทำให้ตัวไก่เนี่ยมีความนุ่มนะครับไม่ต้องเยอะนะครับผมแนะนำนะครับขั้นตอนนี้เราไม่ได้หมักนานอะไรเลยนะครับดังนั้นไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับถ้าเปิดแช่ตู้เย็นเนี่ยมันจะทำให้ไก่เย็นเวลาทอดแล้วจะสุกถึงข้างในยากนะครับดังนั้นก็พักไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยครับในสูตรนี้นะครับเราก็จะมีเสิร์ฟกับมันบดน้ำเกรวี่ด้วยน้ำเกรวี่วันนี้ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีครับแต่ตัวมันบดใช้เวลาเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปเตรียมมันบดกันก่อนเลยครับ เราปอกมันฝรั่งนะครับไม่ต้องล้างน้ำนะครับหั่นเป็นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากเพื่อเวลาในการนึ่งจะได้ไม่ยาวนะครับ นำมันฝรั่งของเรานะครับลงนึ่งครับ ใช้เวลาในการนึ่งอยู่ประมาณ12นาทีครับ หลังจากเรานึ่งมันนะครับประมาณสัก 10-12 นาทีเราลองเช็คดูว่าสุกดีหรือเปล่านะครับเวลาเอาส้อมจิ้มลงไปนะครับต้องสัมผัสได้เลยว่าไม่มีแรงต้านนะครับและจะสังเกตว่ามันก็จะใสๆทั้งชิ้นได้แล้วครับปิดไฟเลยครับผมเดี๋ยวเราก็จะบดมันของเรานะครับใส่ลงในหม้ออีกใบหนึ่ง หลังจากที่เราได้มันบดแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะใส่นมลงไปครับแล้วเราก็นำไปตั้งไฟครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องร้อนนะครับในสูตรมันบดส่วนมากนะครับจะใส่ครีมนะครับแต่สูตรนี้ผมใส่เป็นเนยเนื่องจากว่าชีสที่เราใส่เนี่ยครับค่อนข้างจะหลายชนิดนะครับก็จะค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วมันบดของเราเนื้อเนียนมากนะครับลองดูนะครับสิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับไฟต่ำๆนะครับผมเนยครับชีสเอเมนทัลนะครับมอสซาเรลล่าและพาร์เมซานครับใช้ความร้อนต่ำๆนะครับผม จะสังเกตนะฮะว่ามันบดสูตรนี้นะครับไม่ได้เนียนนุ่มอย่างเดียวนะครับแต่ยังมาในลักษณะที่ยืดๆอีกด้วยนะครับมันบดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะครับแล้วเราก็จะปิดฝาพักไว้ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวเรามาอุ่นอีกครั้งหนึ่งได้ซึ่งไก่ของเรานะครับก็หมักได้ประมาณ10นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปชุบทอดกันนะครับวันนี้พลใช้เกล็ดขนมปังแบบป่นนะครับก็เป็นเกล็ดขนมปังธรรมดานี่แหละแต่เราก็ใส่ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็บดให้เขาละเอียดขึ้นนิดหนึ่งครับนอกจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำแป้งชุบทอดซึ่งสูตรเนี่ยง่ายๆเลยครับไข่ไก่1ฟองแป้ง60กรัมแล้วก็นม3ช้อนโต๊ะครับ อันนี้เป็นแป้งเปียกเอาไว้สำหรับชุบทอดนะครับเกล็ดขนมปังเนี่ยเราใช้เกล็ดขนมปังทั่วไปได้เลยแต่สำหรับพลนะครับพลจะป่นให้เขาละเอียดเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับส่วนประกอบทั้งหมดพร้อมแล้วครับตั้งน้ำมันที่180องศาพร้อมลงทอดเลยครับ เวลาที่เราซื้อถั่วลันเตามาเขาจะมาในรูปแบบแช่แข็งใช่ไหมครับนำมาพักที่อุณหภูมิห้องสัก 20 นาทีให้เขาคลายความเย็นนะครับหลังจากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับนำถั่วลันเตาลงไปต้มนะครับต้มสักประมาณครึ่งนาทีก็สุกดีแล้วครับกรองน้ำออกใส่เนยลงไปในถั่วลันเตาที่ยังร้อนๆนะครับปรุงรสด้วยเกลือก็อร่อยแล้วครับนอกจากนั้นนะครับสูตรนี้เราไม่ต้องพึ่งซอสใดๆทั้งสิ้นครับทำเกรวี่อร่อยๆขึ้นมาทานคู่กันนะครับหลายๆคนพอพูดถึงเกรวี่เนี่ยก็จะคิดแล้วโอ้โหต้องผัดเศษเนื้อ ผักเผือกเยอะแยะอะไรหรือเปล่าวันนี้พลมีวิธีทางลัดแบบง่ายๆนะครับซองเดียวเอาอยู่เลยครับกับ McCormick Chicken Gravy สูตรนี้ครับซึ่งวิธีการทำนั้นง่ายเหลือเกินครับทั้งซองผสมกับน้ำหรือนมก็ได้1ถ้วยตวงนะครับตั้งไฟคนให้หนืดก็ใช้งานได้เลยทันทีครับ เกรวี่ของเราเสร็จแล้วครับบอกได้เลยนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มนะครับเกลือพริกไทยอะไรไม่ต้องใส่ทั้งนั้นครับเพราะว่ารสชาติของเขากลมกล่อมอยู่แล้วแล้วแมคคอมิกเขาก็เป็นเจ้าของเครื่องเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้ balance มาอย่างดีแล้วครับเกรวี่เรียบร้อยแล้วไก่ทอดเรียบร้อยแล้วถั่วลันเตาก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพลอุ่นมันบดอีกนิดนึงแล้วเราเสิร์ฟกันเลยครับ ดูเหมือนจะเป็นมื้ออาหารที่มีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับแต่จริงๆแล้วใช้เวลาไม่นานเลยที่สำคัญนะครับเราได้ตัวช่วยที่ดีในการส่งเสริมรสชาติครับลองทำกันดูนะครับ
พลพรรคนักปรุง HOMECOOK พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สนับสนุนรายการโดย
เครื่องผัดกะเพราและซอสผัดเปรี้ยวหวานไทยตราแม่พลอยอร่อยง่ายทันใจมีคุณภาพ
ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์หนังสืออิตาดากิมัส
ฮักปันข้าวไทย ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อคนไทย ซันควิกน้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้เอาใจคนชอบรสชาติของผลไม้อย่างมะม่วงนะครับเข้ากันได้ดีกับดาร์กช็อกโกแลตครับเราจะมาทำขนมที่ผมตั้งชื่อว่า Mango and Chocolate Finger ครับทำไมถึงเรียกว่า finger เนื่องจากว่าขนมตัวนี้นะครับพลจะทำอยู่บนฐานของตัวบิสกิตที่เขาเรียกกันว่า Lady Finger นะครับ Lady Finger เนี่ยสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับเขาก็จะเป็นส่วนประกอบหลักในขนมที่มีชื่อว่าทีรามิสุนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะเอาดาร์กช็อกโกแลตนะครับอันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตเลือกความเข้มข้นตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยครับละลายอย่างง่ายๆครับเข้าไมโครเวฟครับใช้วัตต์ความร้อนอย่าสูงนะครับประมาณสัก600ก็พอครั้งหนึ่งก็เข้าครึ่งนาทีนะครับออกมาคนเล็กน้อยแล้วก็นำกลับเข้าอีกครึ่งนาทีนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณสักนาทีถึง2นาทีก็ละลายดีแล้วครับละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อการทำงานที่ง่ายนะครับผมจะถ่ายมาใส่อีกภาชนะหนึ่งนะครับ Lady Finger เนี่ยมันมี2ด้านนะครับด้านหนึ่งเนี่ยจะเรียบแล้วก็วางง่ายเราเอา ด้านที่ไม่เรียบเนี่ยนะครับจุ่มลงในช็อกโกแลตครับให้เขาเคลือบด้านหน้าให้ทั่วดีนะครับใช้ได้แล้วครับทำซ้ำครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปพักในตู้เย็นเป็นเวลา2นาทีครับในระหว่างนี้นะครับชีสมัสคาโปนครับและรสชาติของมะม่วงของเราในวันนี้นะครับมาจากนี่เลยครับ Mix Mango ของ Sunquick นะครับข้อดีของการใช้ น้ำรสมะม่วง mix เข้มข้นเนี่ยนะครับก็คือว่าเราสามารถเจือจางเขาได้ตามความต้องการของเราเลยปกติถ้าเกิดเราดื่มเป็นเครื่องดื่มนะครับเราก็สามารถผสมน้ำได้อีก9เท่าเลยในวันนี้เราต้องการความเข้มข้นนะครับพลก็จะใส่ลงไป40 กรัมครับใส่น้ำตาลไอซิ่งครับผมตามด้วยกลิ่นวานิลาเล็กน้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ตีด้วยหัวตีตะกร้อครับใช้ความเร็วต่ำๆนะครับ ส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้วนะครับวิปครีมครับใส่ลงไปได้เลยครับเริ่มจากความเร็วต่ำเช่นเดียวกันครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเร่งสปีดครับ ตีจนมูสของเรานะครับมีลักษณะหนาขึ้นนะครับใช้ได้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็นำใส่ถุงบีบนะครับเลือกใช้หัวบีบสวยๆตามที่เราต้องการเลยครับ เป็นขนมที่หน้าตาสวยงามใช้เวลาไม่นานลองทำกันดูนะครับ Mango and Chocolate Finger ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ